วัย 50 หลายคนกำลังตั้งคำถามครับว่า จะอยู่บ้านเดิมไปจนแก่เลยดีไหม เพราะว่าเห็นรุ่นพี่บางคนเขาขายบ้านแล้วไปอยู่คอนโดเล็กๆ แล้วชีวิตดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ นี่คือซีรีส์อยู่เล็กสำหรับคนวัย 50 อัพที่อยากจะอยู่ให้เรียบง่ายขึ้น แล้วก็อยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้รู้ถึง 6 เหตุผลที่คนวัย 50 อัพยอมขายบ้านใหญ่ 5 ล้าน 10 ล้าน แล้วไปอยู่คอนโดเล็กๆ ไซส์สัก 50 ตารางเมตร มันเป็นเรื่องของสุขภาพ ความเหงา ไลฟ์สไตล์ แล้วก็อนาคตที่พวกเขาอยากจะเลือกเองครับ ถ้าเคยคิดว่าจะอยู่บ้านเดิมไปจนแก่ช่วงวัยสุดท้ายดีไหมเนี่ย คลิปนี้อาจจะช่วยให้คุณคิดได้ชัดเจนขึ้นครับ แล้วท้ายคลิปนะครับเราจะมีแนวทางที่ควรต้องระวัง ถ้าหากอยากจะเปลี่ยนมาใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง ผมลองรวบรวมคอมเมนต์มาจากคนในเน็ตนะครับทั้งไทยแล้วก็เทศนะครับว่าทำไมบางคนถึงอยากขายบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ไปอยู่คอนโดแบบห้องเล็กๆนะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเหตุผลเหล่านี้มันอาจจะตรงกับความคิดของเพื่อนๆพี่ๆบ้างไหม เหตุผลข้อที่ 1 ชีวิตเบาขึ้นเปลี่ยนภาระเป็นผลตอบแทน นี่คือการเริ่มคิดจากประเด็นพื้นฐานที่สุดเลยครับนี่ก็คือเรื่องของเงิน บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ แปลว่าอะไรครับ มีภาระทางการเงินมหาศาล ไหนจะค่าดูแลสวน ค่าไฟ ค่าน้ำ ซ่อมรั้ว ซ่อมหลังคาอะไรที่มันจะต้องแบบว่าดูแลรักษาไปตามอายุของมันใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยพอขายบ้านแล้วย้ายไปคอนโด มันไม่ใช่ว่าแค่ได้ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวในเรื่อง จุกจิกมากมายนะครับ แต่ว่ายังได้เงินก้อนซึ่งเป็นส่วนต่างเอามาใช้ต่อนะครับ บางคนอาจจะเอาไปลงทุนนะครับ เพิ่มความมั่นคงทางการเงินได้นะฮะ มีรายงานจากคิปลิงเกอร์นะครับเขาบอกว่าคนวัย 60 อัพนะครับที่ downsizing หรือว่าลดขนาดบ้านเนี่ยสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายรวมได้เฉลี่ยถึง 30% ถ้าคิดกลมๆนะฮะนั่นก็หมายความว่าสมมติว่าปกติเคยอยู่บ้านเดี่ยวหลังใหญ่อาจจะต้องใช้เงินใช้คอสประมาณเดือนละ 60,000 บาทรวมนู่นนี่นั่นแล้วนะครับแต่พอย้ายไปอยู่คอนโดนะครับอาจจะเหลือคอสงบประมาณต่อเดือนเนี่ยแค่ 42,000 บาท แล้วเงินที่เหลือส่วนต่างก็สามารถเอาไปใช้ลงทุนเพิ่มทุนหรือว่าเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้นะครับเหตุผลข้อที่2นะครับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสะดวกครับอายุ 50 ขึ้นมาแล้วนะครับมันต้องยอมรับแหละลักษณะร่างกายเรามันก็เริ่มเปลี่ยนนะบางคนขึ้นบันไดยากขึ้นแล้วนะฮะขึ้นไปแค่ชั้นเดียวเนี่ยโอ้โหหอบแฮกๆแล้ว เจ็บเข่าเจ็บหลังอาการมันเริ่มมาแล้วเดินไกลก็ไม่ไหวเหมือนก่อนนะครับตอนที่อยู่บ้านเดี่ยวบ้าน2ชั้นบันได ขึ้นลงขึ้นลงวันหนึ่งอะกี่ก้าวอะนะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นภาระ ส่วนคอนโดครับแน่นอนมีลิฟต์นะแล้วก็หลายโครงการเนี่ยมีการออกแบบสำหรับผู้สูงวัยนะครับมีทางลาดเอาไว้ให้พร้อมนะครับห้องน้ำก็ดีไซน์แบบมีราวจับไว้ให้แล้วนะครับแล้วถ้าแบบเจ็บป่วยอาการเล็กๆน้อยๆก็แค่ออกจากลิฟต์แล้วก็เดินไปคลินิกใกล้ๆได้สะดวกนะฮะไม่ต้องขับรถจากชานเมืองเข้ามาในเมืองเพื่อจะแบบไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็เป็นการช่วยสร้างคุณภาพชีวิตใหม่ให้คนวัยนี้ได้จริงๆครับเหตุผลที่3คือเรื่องของความปลอดภัยและก็ความเป็นชุมชนครับหลายคนอาจจะนึกว่าอยู่คอนโดเนี่ยคือแบบคนมันเยอะแยะมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดไม่น่าไว้ใจนะฮะแต่จริงๆมันก็แฝงความปลอดภัยอยู่นะมีรปภ. 24 ชั่วโมงใช่ไหมมีกล้องวงจรปิดนะมีระบบคีย์การ์ดนู่นนี่นั่นและที่สำคัญนะครับมีผู้คนเดินผ่านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยที่มาจากปัจจัยภายนอกนะครับแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของจิตใจด้วยครับที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เงียบเหงาเกินไป มีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจครับเขาไปพบบอกว่าการที่เราได้อยู่ใกล้คนอื่นแม้ว่าไม่ได้รู้จักกันมากไม่ได้สนิทกันเลยนะครับแต่มันช่วยให้เราเนี่ยสุขภาพจิตดีขึ้นนอนหลับได้ดีขึ้นได้ ฉะนั้น การย้ายมาอยู่คอนโดมันไม่ใช่แค่เป็นการพูดถึงเรื่องของการย้ายที่อยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องว่า เราจะรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่จริงๆในพื้นที่นั้นครับ เหตุผลข้อที่4นะครับเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์วัย 50 up ที่ชอบอยู่ใกล้สถานที่ที่มันตรงกับวิถีชีวิตนะครับ ประเด็นนี้คือเรื่องของรูปแบบชีวิตของคนวัย 50 up ที่หลายคนไม่อยากขับรถไกลแล้ว อยากจะแค่เดินไปซื้อของใกล้ๆบ้านได้อยากมีร้านกาแฟไปนั่งเล่นที่อยู่ใกล้ๆนะครับอยากมีห้าง ที่ใกล้รถไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนว่าคอนโดในเมืองมันตอบโจทย์ชีวิตแบบนี้ได้ดีโดยเฉพาะ location ดีๆนะฮะ เว็บไซต์ DD Property นะฮะเขาบอกเลยว่าคนไทยวัย 50-60 เนี่ยให้ความสำคัญกับการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกถึงประมาณ 60-70% พวกเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นโครงการใหม่หรือว่าหรูหราอะไรเลยขอแค่ใช้ชีวิตได้ง่ายอยู่ใกล้ของหรือสถานที่ที่จำเป็นนะครับไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องขับรถทุกวันแบบนี้ต่างหากครับคือคุณภาพชีวิตที่คนวัยนี้ให้ค่ามากที่สุดครับ เหตุผลข้อที่5เรื่องของทุนคืนเพื่อชีวิตหลังเกษียณครับบ้านหลังใหญ่แม้ว่าโอเคมันคือทรัพย์สิน แต่ว่าถ้าไม่มีใครใช้ประโยชน์แบบเต็มที่นะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบสินทรัพย์ที่นอนนิ่งๆใช่ไหมครับการย้ายไปคอนโดเล็กด้วยการขายบ้านหลังเดิมแล้วได้เงินก้อนมาเพื่อเอามาใช้เป็นเงินก้อนเสริมเข้าไปสำหรับเงินเกษียณอีกนะฮะหรืออาจจะเอาไปลงทุนอื่นมันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับ มีสถิติในสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าวัย 65 อัพเนี่ยเขามีทุนจากบ้านเฉลี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ 10 ล้านบาท คือถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มันก็จะเสียไปกับอะไรอะค่าส่วนกลาง ค่า maintenance ซ่อมแซมดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอขายได้แล้วนะครับ แล้วเอาเงินเนี้ยไปใช้ให้ตรงกับเป้าหมายชีวิต เช่น อาจจะเอาไปลงทุนต่อให้มีรายได้เพิ่ม หรือว่าเอามาใช้จ่ายเพื่อความฝันไปเที่ยวรอบโลกอะไรก็ว่าไปนะฮะ หรืออาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้การเงินเนี่ยมันดูมั่นคงขึ้นไปอีก อีกอย่างนะครับคือการที่เราไม่ต้องมาพะวงกับบ้านหลังใหญ่ที่มันจะต้องเอ้ยถึงเวลาเดี๋ยวไอ้นั่นต้องซ่อมไอ้นี่มันพังนะฮะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันโล่งขึ้น มันไม่มีเรื่องที่มันเป็นภาระทางความคิดเนี่ยมาจุกจิกรำคาญใจครับ เหตุผลข้อที่6นะครับเพราะชีวิตต้องการความเคลื่อนไหวเล็กๆ ไม่ใช่ความเงียบวังเวง คนจำนวนมากครับที่ย้ายมาอยู่คอนโด บอกเลยว่าเฮ้ย มาอยู่เนี่ยแบบไม่ได้ต้องการเพื่อนสนิทไม่ได้มาหาเพื่อนใหม่นะไม่ได้มาอยากอยู่ร่วมกับใครนะครับ แต่แค่ต้องการ ความเคลื่อนไหวรอบตัวบ้าง คือถ้าอยู่แบบที่บ้านเดิมนะอาจจะเป็นบ้านเดี่ยวในหมู่บ้าน มันอาจจะเงียบสงบแต่ว่าเงียบจัดเลยเดินไปในครัวก็ได้ยินเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก บางวันไม่มีใครผ่านหน้าบ้านเลยก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกอะไรก็ไม่มีนะครับแต่ว่าคอนโดเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่า เรายังอยู่ในสังคมนะแค่เดินผ่านล็อบบี้ชั้นล่างนะมีคนเห็นหน้าหรือว่ามีคนกดลิฟต์พร้อมกันขึ้นลิฟต์มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยลดความรู้สึกว่าเราอยู่ลำพังลงได้เยอะเลยทีเดียว แล้วยิ่งสมัยนี้นะหลายๆคอนโดเขาก็แบบมีพื้นที่ส่วนกลางนะมีห้องสมุดห้องนั่งเล่นมีดาดฟ้ามีสวนมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เจอผู้คนบ้างอาจจะแบบไม่ต้องคุยกันก็ได้ไม่ต้องสนิทนะครับแต่มันทำให้ได้แค่รู้ว่า โลกยังมีคนเคลื่อนไหวรอบตัวเราอยู่นะ สำหรับคนวัยนี้บางคนนั่นก็พอแล้วครับแต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อลองคิดนิดนึงนะครับว่าที่เราพูดกันมาตลอด6เหตุผลก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่มันตรงกับชีวิตของคนโสดหรือว่าคู่ที่ไม่มีลูกอยู่บ้านแล้วใช่ไหมครับเพราะถ้าเพื่อนๆพี่ๆยังอยู่กับคู่ชีวิตในบ้านหลังเดิมยังมีลูกๆที่กลับมาบ้านบ้างในช่วงวันหยุดนะครับ บ้านหลังใหญ่นั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ภาระเลยแต่ว่ามันคือพื้นที่ร่วมของครอบครัวที่เต็มไปด้วยความทรงจำแล้วก็กิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับไม่ได้ชวนให้ย้ายออกจากบ้านเลยนะครับแต่แค่จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆพี่ๆรู้สึกว่าบ้านที่อยู่เนี่ยตอนนี้มันใหญ่เกินไปแล้วกับชีวิตณปัจจุบันเนี้ยก็ให้รู้ว่า มันมีทางเลือกนี้อยู่ด้วยนะครับที่หลายคนทั่วโลกเขากำลัง เป็นเทรนด์กันอยู่นะฮะแล้วถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วเริ่มคิดว่างั้นฉันควรจะย้ายเลยไหมก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปอีกนะครับเพราะว่าการย้ายจากบ้านไปคอนโดมันไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดบ้านนะแต่ว่ามันคือการเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตไปทั้งระบบเลย ดังนั้นก่อนจะตัดสินใจนะ ผมอยากชวนมาฟัง 4 ข้อควรระวังที่อาจจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆตัดสินใจอย่างมั่นใจขึ้นครับ ข้อแรก นี่คือทางเลือกของคนในเมืองเป็นหลักครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะหลายคนอาจจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับที่คอนโดมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมีให้เห็นทั่วไปนะครับมีรถไฟฟ้ามีคลินิกหมอมีระบบสาธารณูปโภคครบครันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับอาจจะอยู่แบบชานเมืองของต่างจังหวัดอีกนะฮะ บ้านเดี่ยวเนี่ย น่าจะยังเป็นทางเลือกที่ดีกว่าโดยเฉพาะถ้าหากว่ามีที่ดิน มีญาติอยู่ใกล้ๆแล้วชุมชนที่อยู่ยังอบอุ่นครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยมันก็อิงจากบริบทของคนในเมืองเป็นหลักนะครับ แล้วใครที่ใช้ชีวิตแบบ low speed slow life อยู่แล้วนะมีที่ดินมีเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือกันเป็นหูเป็นตาให้กันผมว่า มันน่าจะเป็นชีวิตที่โอเคมากแล้วนะครับข้อ2ที่ควรระวังคือเรื่องของค่าส่วนกลางกับรายจ่ายแฝงในคอนโดนะครับก็แน่นอนอย่างที่รู้ครับคอนโดมันไม่ได้จ่ายแค่ค่าผ่อน หรือว่าเราซื้อขาดมาแล้วจบกันแค่นั้นใช่ไหมครับค่าส่วนกลางรายเดือนนะที่มันรวมไปถึงค่าอะไรอะรปภ.ค่าลิฟต์ค่าสวนฟิตเนสทำความสะอาดประกันโน่นนี่นั่นนะครับบางแห่งอาจจะเก็บไม่มากนะครับเดือนละ 1,200 1,800 อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ location แต่ว่าถ้าคอนโดหรูๆหน่อยหรือว่าอยู่ location แบบดีๆกลางเมืองเนี่ยมันก็แตะไปถึง 3,000 5,000 หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำต่อเดือนนะครับ แล้วถ้าเราลืมคิดถึงค่านี้ด้วย ก็อาจจะคิดว่าย้ายมาแล้วค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องมียอดที่เราจะต้องควักออกทุกเดือนอยู่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเอามาเป็นปัจจัยในการคิดด้วยนะครับข้อ3ที่ควรระวังคือเรื่องของอารมณ์และความผูกพันที่ไม่มีใครบอกได้ครับ ถ้าหากว่าคุณอยู่บ้านเดี่ยวมา20 30 40 ปี ไอ้ต้นไม้หน้าบ้านต้นนั้นมันโตมาพร้อมกับลูกอะ ห้องครัวมีกลิ่นเฉพาะตัว เสียงลมผ่านหน้าต่าง เราคุ้นมันจนกลายเป็น comfort zone ของเราไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าการย้ายไปอยู่คอนโดมันจะมีเหตุผลมารองรับขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้แล้วมันก็ประเมินค่าไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็มีเคสจริงๆนะที่หลายคนย้ายไปอยู่คอนโดแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่าอึดอัดว่ามันเล็กลงแต่ว่ารู้สึกว่าเหงากว่าที่คิด หรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่ไม่ได้ลงหลักปักฐานมันไม่ได้อยู่กับดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นถ้าหากว่ายังเกิดความลังเลนะครับลองใช้วิธีนี้ครับลองไปเช่าคอนโดอยู่ก่อนสัก3เดือน5เดือน6เดือนนะครับถ้าอยู่ไปแล้วรู้สึกว่าโอเคอ่ะก็ค่อยคิดขยับไปซื้ออันเนี้ยก็ยังไม่สายครับ ข้อที่4ที่ควรระวังคืออย่ามองแค่วันนี้ครับให้มองไปอีก10ปี อย่าย้ายเพราะว่าเบื่อบ้านเดิมแล้วนะ หรือว่าเพราะคิดว่าคอนโดมันน่าจะคือคำตอบมันเป็นเทรนด์เนอะ แต่ว่าให้ถามตัวเองว่าอีก 10 ปีจากนี้เนี่ยฉันจะใช้ชีวิตที่ไหนได้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้าหากว่าตัดสินใจผิดนะฮะการที่จะย้ายกลับมาอีกทีนึงนะตอนอายุ 70 โอ้โหมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับนั่นคือ 4 ข้อควรระวังที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าต้องเอามาคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนประกอบการตัดสินใจดีๆครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จเลยนะครับแต่มันคือทางเลือกที่หลายคนเขาเริ่มเลือกแบบนี้ด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่ามันเบากว่าง่ายกว่าและก็ตอบโจทย์มากกว่านะฮะถ้าคุณยังอยู่กับครอบครัวดีๆมีลูกอยู่บ้านยังกลับมาบ้านเป็นระยะระยะหรือว่ามีสามีภรรยาที่ยังเดินด้วยกันไหวการอยู่บ้านหลังเดิมมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเริ่มใหญ่เกินไปแล้วนะชีวิตมันเริ่มเหนื่อยแล้วนะในตอนนี้นะคอนโดอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เหมาะกับช่วงวัยนี้ก็ได้ครับขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ